3 โล 7ค่ะ 3 โล 7ลูกค้าอ่อนนุชนะลูก อัปเดตแล้ว วันนี้วันที่ 3วันพุธที่3 3 เมษาพฤษภา3 พฤษภา3 พฤษภา2567จ้า พร้อมเสิร์ฟแล้วนะจ๊ะมาได้จ้า วันนี้มีลูกย่อมๆ3 โลกว่า3 โลกว่ากำลังดีเลย ทุเรียนระยองเนื้อดีมากทุกคน กินได้กินเลยตอนนี้เปลือกบางมาก
อืม
3 พฤษภาวันนี้มีแดดแต่ก็มีลมนะคะมีลมเย็นๆ
แน่น
อยู่ใกล้ๆแวะมาเลือกหน้าร้านได้เลยลูกค้าที่ไม่สะดวกมาก็ทักแชทสั่งทางเพจร้านหรือโทรเบอร์ร้านได้เลยนะจ๊ะ นี่เรียกแอปให้ลูกค้าเลยลูกพอดีรถมาถึงก็ปอกเสร็จพอดี
ๆครับ
สวยไหมจ๊ะ
แน่นๆเลย
โอ้3 โลกว่าไม่ได้เนื้อ เยอะนะเนี่ยไหนๆลองแอบชั่งของลูกค้าดิลูก
อ่ะ
3 โล 7ได้เนื้อโอ้ได้เนื้อโลครึ่งจุกมากเลย
โล6 ขีด
โอเค สวยๆสวยๆมาได้มาได้